มาแล้วครับ นี่ รอ คิดถึงตั้งนานนะครับ นี่ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ มาอยู่กับช่องของเราช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้า มาอยู่กับ เด็กแฝดของเราครับ ไม่ได้เจอหน้ากันทั้งวันครับ อันนี้ นี่มาปุ๊บ แย่งกินนมแม่เขาทันทีครับ จะเอ
มาบ้า
แม่เขาก็ดันหัวหนีไม่ให้กินนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับกดติดตามกด Subscribe ที่ช่องพลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้าครับ อย่าลืมกดกระดิ่งครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ได้เจอ น่ารักน่ารักทั้งสองเชือกเราครับ
อ่าถอยมา
นี่ครับ นี่ครับ ไม่ยอมไม่ยอมหนีห่างกันเลย เนาะ <laughs> ขนาดเขาเดินก็ยังจะกินอยู่นะ <laughs> จะเอากินให้ได้นะครับ
นมนมแม่เขาอร่อยเลย
<laughs> กินของเขาอร่อยนะ น้องลมเย็นว่า หากินนมแม่เขาดีกว่า ไปไหนละ ครับที่หลังจากอาบน้ำมาแล้วก็คัน ถูก่อนขึ้นขี่หินเลย ดูครับ เขาไล่หนีก็ไม่ยอมหนี จะตามกินให้ได้ครับกินนมน้องลมเย็น นี่นั่นไง <laughs> เฮ้ยขึ้นไม่ได้
ไป
อืม ดู อ๋อวันนี้วันนี้ไม่ค่อยเล่นนะครับวันนี้ หรือยังไม่ถึงเวลาว่าแล้ว <laughs> ใช่ไหม นี่ครับ เฮ้ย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 อย่า ดูครับ ไม่ยอม
ต่อเลย งาน
ดูเขาไล่หนีก็ไม่ยอม <laughs> แอบไปเดูดูครับแอบแอบดูกัน แอบแอบจะไปกินนมเขานะครับนี่ แอบไป กินไหมไม่กิน <laughs> เขาไม่มาใกล้ก็ยังไปครับ นี่ครับคือน้องร่มเย็นนี่ครับตัวดำๆกว่าเขาหน่อย ตัวเท่ากัน แต่ดู ตัวดำๆหน่อยครับน้องกล้วยน้ำว้าออกจะสี แดงๆนิดนึงเพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้ขัดครับ ดูครับ ไม่ยอมให้เขาอยู่ใต้ท้องแม่เขา จะอยู่เอง
หมดเลย
<laughs> ครับ
นี่
วันนี้ก็มี
มี
เอฟ ซี เนาะ
เอฟ ซี ครับนี่
ฝากขวดนมมาให้เด็กๆได้ชิมนม
ใช่ครับ สอนสอนเด็กๆกินนมสอน
อืม ครับพอได้หัดให้น้องๆกินนมบ้างนะ
ใช่ครับ
กินนมเสริมครับ อืม
นี่ครับ
ที่ อะไรนะ ลืมชื่อแล้ว
ลืมชื่อแล้วครับ
<laughs> ครับ เอฟ ซี จากช่อง
ต้อง
น้องมากมีนะครับฝากมาให้ครับ
มักมีครับ
แล้วเราจะได้ฝึกให้ เด็กๆของเรากินนมบ้าง กินนมเสริม ไม่ต้องกินหรอกมั้งอ้วนแล้ว จะขึ้นให้ได้ว่าก้อนหินนี่ จะขึ้นยืนข้างบนให้ได้วะ ไม่นะ อืม นี่ เอ้ยเป็นรอให้พี่ขึ้นนอนทับเลยเลย อย่า จะขึ้นขี่กันตอนนี้เลย นี่ครับนี่คิดถึงกันมากครับ อืม อืมอืม ครับลุกขึ้นลุกขึ้นเดี๋ยวพี่จะนอนก่อน ดูครับ จะนอนทับกันไหมนี่ มีเสียงด้วย เอา นอนโดนเนี่ยลุกลุกขึ้นทีลุกขึ้นที <laughs> ดูเขาจะดันน้องให้ลุกขึ้นนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลุกขึ้นลุกขึ้น <laughs> ดู นอนให้พี่ขี่เฉยเลย นี่แน่นี่แน่ ลุกขึ้นลุกขึ้น <laughs> สา อืม ครับ ให้ภาพบรรยายไปนะครับวันนี้ เอ้ยนอนเฉยเลย ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณ ทุกคะแนนที่ให้กับช่องน้อง กล้วยน้ำว้าช่องพลายพรชัย มีค่าอาหารครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกไลค์ครับผม ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ ที่เข้ามาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม มา แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ กันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ